ท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดระหว่างยูเครนและรัสเซียดูเหมือนจะยังไม่จบลงง่ายๆ เมื่อรัสเซียได้ออกมาแถลงการเปิดเผยว่าทางการได้รับเอกสารเกี่ยวกับข้อตกลงฉบับใหม่จากยูเครนเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขความขัดแย้งด้านความมั่นคงกับรัสเซีย และพบว่าเอกสารนี้มีการเบี่ยงเบนสาระสำคัญไปจากครั้งที่พูดคุยกันล่าสุดที่ตุรกี ทั้งนี้ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้ลงมติ 93 เสียง ระงับการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ UNHRC ของรัสเซีย เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา โดยมีประเทศที่คัดค้าน 24 เสียง อาทิ รัสเซีย จีน ลาว เวียดนาม อิหร่าน คาซัคสถาน เบลารุส และหลายประเทศในแอฟริกา ส่วนประเทศที่งดออกเสียงมี 58 ประเทศ รวมถึงประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างไทย กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และบรูไน โดยกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังรัสเซียได้ออกมาเตือนชาติสมาชิก UNSCR ว่าอย่าลงมติขับรัสเซียออกจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ภายใต้แรงกดดันของสหรัฐและชาติตะวันตกใน UN ไม่เช่นนั้นจะถือเป็นประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซีย และจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคต ล่าสุดเพจสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้เผยแพร่คลิปนายไมเคิล จี ฮีธ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย อวยพรคนไทยเนื่องในวันสงกรานต์ระบุถ้อยคำอวยพรความตอนหนึ่งว่าแม้ว่าเราต่างกังวลกับความขัดแย้งทั่วโลกในปัจจุบันและยังต้องปรับตัวเข้ากับชีวิตวิถีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ยังคงเป็นโอกาสให้เราแสดงความกตัญญูความรักและความหวังดี เราสองประเทศมีเรื่องน่ายินดีมากมายกว่า 200 ปีแล้วที่สหรัฐและไทยร่วมมือกันในประเด็นต่างๆ ที่สำคัญกับเราตั้งแต่การค้าไปจนถึงความมั่นคงสุขภาพการศึกษาพลังงานสะอาดไปจนถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมสหรัฐได้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ไทยขณะเกิดโรคระบาดใหญ่ในฐานะเพื่อนหุ้นส่วนและพันธมิตรเราจะช่วยให้อาเซียนมั่นคงปลอดภัยและมั่งคั่งยิ่งขึ้นพวกเราที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์
สวัสดีครับ ผมไมเคิลฮีธอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าเราต่างกังวลกับความขัดแย้งทั่วโลกในปัจจุบัน และยังต้องปรับตัวเข้ากับชีวิตวิถีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ยังคงเป็นโอกาสให้เราแสดงความกตัญญู ความรัก และความหวังดี เราสองประเทศมีเรื่องน่ายินดีมากมาย กว่า200 ปีแล้วที่สหรัฐและไทยร่วมมือกันในประเด็นต่างๆที่สำคัญกับเรา ตั้งแต่การค้าไปจนถึงความมั่นคง สุขภาพ การศึกษา พลังงานสะอาด ไปจนถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม สหรัฐได้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ไทย ขณะเกิดโรคระบาดใหญ่ ในฐานะเพื่อนหุ้นส่วนและพันธมิตร เราจะช่วยให้อาเซียนมั่นคง ปลอดภัย และมั่นคงยิ่งขึ้น พวกเราที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์ ขอบคุณครับ
We got the head a little bit too much. <laughs> Chargé, that's awesome. <laughs>